สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ เช้านี้ก็มาดูการทอดหมูแดดเดียวค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ นี่ค่ะ ตั้งทางนี้ ตอนนี้คมพันธุ์ก็ทอด หมูแดดเดียวนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ทอด หมูแดดเดียวนะคะ เช้านี้ครูพันธุ์ก็จะร้องเพลงให้ฟังเลยค่ะ เพลงสระเอะนะคะ เป็นเพลงที่ครูพันธุ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เอกับอาเออาคือสระเอะชะชะชะเอกับอาเออาคือสระเอะชะชะชะพวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  เอกับอาเออาคือสระเอชะชะชะเอกับอาเออาคือสระเอชะชะชะพวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  เอกับอะเออาคือสระเอ เอกับอะเออาคือสระเอ พวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  จบเรียบร้อยค่ะเพลงสระเอะ เป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ ดื่มกาแฟ ดำด้วยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ กาแฟดำผสมมะนาวค่ะอร่อยอร่อยมาดื่มด้วยกันค่ะ สระเอะนะคะมีเอกับอะ เป็นสระเสียงสั้น เวลาอ่านแจกลูกสะกดคำกอเอเกตอเอเตลอเอเละปอเอเปเปดอเป็ดมอเอเมเมดอเม็ด ปอเอเปเปนอเป็นหอเอเฮเฮนอเห็นกอเอเกเกบอเก็บแจกแบบนี้นะคะ เด็กก็จะอ่านออกเขียนได้ เร็วยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟ ตักขึ้นเลยค่ะ ปิดไฟตักขึ้นเลยค่ะ ฮึบนี่ค่ะ เดี๋ยวคุณพันจัดจานให้ดูนะคะคุณพันมีผัก พี่สาวเอาผักมาให้ค่ะ ผักสลัด นี่มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูจัดใส่จานนะคะคุณฤทธิ์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทอดหมูแดดเดียวคุมพันสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคุมพันตุลากันค่ะสวยสวยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะ สีสวยเลิศเลยค่ะขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ทอดหมูแดดเดียวค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ